ครับ สวัสดีครับ b3b Fishing ครับ วันนี้ครับ วันนี้เรามาตก ปลา night fishing กันนะครับ วันนี้เราจะมาตกกันแบบ ไม้ตายขอเดียวนะครับ ไม้ตายขอเดียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อตกปลา b3b ปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวให้น้องแจ็คเป็นคนตกนะครับ แล้วก็ตั้งทุ่นนะครับ
อันนี้เราจะ set zero นะครับ จะเห็นว่าทุ่นมันยังจมอยู่ อันนี้ยังต้องตัดแต่งทุ่นอีกนะครับ เดี๋ยว ปึ๊บ อ่า โอเค อันนี้ยังหนักไปนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเล็มออกทีละหน่อย
เดี๋ยวจะค่อยๆเล็มออกทีละนิดนะครับ ค่อยๆตัดแต่งนะครับ ตะกั่วนะครับ อันนี้นะ set zero ครับเซตศูนย์นะครับ ไม้ตายนะฮะ อี
อ่า อีกหน่อยครับอีกหน่อย
เห็นไหมครับ ปิ่มปิ่มแล้วนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ ปิ่มแล้วนะครับ ไอ้ที่ตั้ง ที่มันที่เป็นแดงโผล่ขึ้นมาอันนี้เผื่อลมได้ป่ะ
ใช่ครับ เรา เราตกระยะไกล มันจะได้มองเห็นชัดๆด้วย แล้วก็ลมแรงใช่
เวลาลมพัดเนาะ ลมแรงเนาะ มันเอ็นมองไม่เห็นหางทุ่นเนาะ ถ้าเราตั้ง ไม่นั่นมาก เผื่อไว้หน่อยนึง อันนี้ปิ่มแดงเลยครับ หนึ่งข้อสีแดง
อันนี้ครึ่งข้ออีกนิด
ครึ่งข้อแดงเนาะ
ครับ อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะครับ เกือบได้แล้ว นิดเดียวจริงๆนะ ตะกั่วเส้นใหญ่แล้วมันตัดยาก
เปลี่ยน
ได้อยู่ได้อยู่ ตามได้ โยนไกลมากเลย
ฮึบ
โอเคนะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคโอเคได้อยู่ นิดหน่อยเกินนิดหน่อย
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็
ได้อยู่
set zero แล้วนะครับ
เออโอเค
มองเห็นหางทุ่นโผล่ขึ้นมาประมาณหนึ่งข้อสีนิดๆ
อืม อืมขอเสียนิดๆนะครับแบบนี้
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาหา
set zero นี่คือ ตะกั่วลอยอยู่กลางน้ำเนาะ
ใช่ครับตะกั่วลอย ตะกั่ว ต้องต้องอธิบายแบบนี้ set zero ในที่นี้นะครับคือตะกั่ว และ ชุดลูกหมุนเนี่ยจะตั้งอยู่ในน้ำแบบนี้นะครับจะจะแขวนจะแขวนอยู่คือยังไม่ถึงพื้นนะครับ ทีนี้เราจะมาหาระดับน้ำ ในระดับการหาระดับน้ำเนี่ยถ้าเกิด ตะกั่วช่องห่วงลูกหมุนเนี่ยแตะอันนี้คือ การหาระดับน้ำซึ่งเราจะวันนี้เราจะเอาสามข้อนะครับ สามข้อสีคือจะอยู่แบบนี้เลยเป็นการตั้งไม้ตายฮะไม้ตายเบา ตอนนี้ ลูกห่วงลูกหมุนตัวล่างเราแตะพื้นแล้วนะครับซึ่งเราตั้งไว้แค่สามข้อสี อย่างที่อธิบายไปต้นคลิปนะครับ
อืม
ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ตัวเบ็ด
อืม
แล้วทีนี้จะมีน้ำหนักของตัวเบ็ดกับเหยื่อซึ่งมันจะกดลงไปอีกประมาณหนึ่งข้อสีก็คือจะเหลือสองข้อสี
อืม โอเค
ต้องใส่แว่นมองไม่เห็น
โอ้ยปุ๊บ
แหม เห็นไหมพี่
เห็นเป๊ะ
อ่านะครับอันนี้ใส่ตัวเบ็ดไปแล้วนะครับยัง ลดเป็นนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้เราใช้เบ็ดเล็กยังไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวต่อไปเราก็ ผสมเหยื่อนะครับส่วนเราก็
เดี๋ยวเราจะมาตกกันนะครับทีนี้ดูอาการ การกินของปลานะครับปกตินี่ไม้ตายนี่ต้องถอนใช่ไหมครับ
ถอนครับ วันนี้ได้ได้ทั้งตอกทั้งถอนทั้งไหล
ได้ทั้งต่อทั้งถอนทั้งไหลธรรมดาโลกไม่จำ อันนี้ก็ตั้ง แตะพื้นนะครับตะกั่วแตะพื้น ไม่ใช่ตะกั่วแทบแทบจะเป็นนี่เลยนะ
มันเป็นห่วง
ห่วงลูกหมุนแกนยาวอ่ะแตะพื้นอยู่
ห่วงลูกหมุนใช่ ห่วง
แล้วก็ตัวเบ็ดก็นอนนะครับ นี่ตั้งไว้ที่สามข้อสี นะครับกันลมด้วยแล้วลมพัดมาแรงๆก็จะพอไปเห็น นะครับ ต่อไปก็ผสมเหยื่อตก เดี๋ยวดูอาการครับนี่ที่เรา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ที่เราตั้งตั้งให้เห็นวันนี้คือตั้งตะกั่วเลือกใช้ทุ่นที่มันดอกใหญ่ๆเนาะ ดอกเบอร์ใหญ่หน่อยแล้วก็ กินตะกั่วหน่อยนะครับเพื่อให้ให้เหยื่อลงเร็ว หนีฝูงปลาเล็ก
ดูว่าเดี๋ยวดู ไปแล้วครับ
นะฮะไปแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับคือฝูงปลาเล็กเห็นอยู่เห็นอยู่เนี่ยฮะปลาเล็กมันก็จะเข้านะครับ
หนูระวังเบ็ดนะลูก เยอะจริง
เนี่ยครับ เราคลิปนี้เราก็ จะสื่อให้เห็นว่า ไม้ตายหนีปลาเล็ก
ๆได้จริงไหม
ได้จริงไหมเพราะตามหมายธรรมชาติจะเจอบ่อยๆเลยอ่ะ
แม่งลงรายชื่อก็ลงมั่ว เราเต็มใจไม่เต็มใจแม่งก็ให้
มีอาการแล้วนะครับ
อืม
หมดอะ
นี่ ถอนถอนถอนนี่ไงครับถอนมาแล้วหนึ่งตัว
อืม นี่ครับอาการ
นี้
ไม่กันนะอันนี้ต้อง <laughs> อันนี้ต้องมือถือละ ปลาขาว ไปกี้นี่ครับเนี่ยถอนนะครับ นี่นะฮะอาการกินนะครับ พอทุ่นถอนก็วัดได้เลยนะครับการตกไม้ตายใช่ไหมครับ เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ มันนินบ้าง
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ โอ้โห ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยเย้ยทำไมไม่ได้วะ ขาดเลย ว่าแล้ว ยังไงเนี่ยปลาอะไรเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว ครับ ที่ทอดปล่อยอ่ะ ครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการตกไม้ตายนะครับ การตั้งตกไม้ตายนะครับ จากทางช่องนะครับ b3b fjising นะครับ ผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นเกร็ดความรู้ที่จะพอมีสาระให้กับ นักตกปลานะครับ มือใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับ การตั้งตกไม้ตายนะครับ แล้วก็ตกไนท์นะครับยังไงก็ขอบคุณในการติดตามรับชมครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ b3b fjising ครับ
I love you.